โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้พามาชมนะครับตู้ topลายหินอ่อนนะวันนี้2ขนาดเลยนะครับตัวนี้ขนาด 1.60 เมตรนะครับหน้ากว้าง1.60 เมตร ลึก40นะครับความสูงปกติคือ80เซนติเมตรตัวนี้เขาจะพิเศษนะ2ตัวนี้พิเศษก็คือเสริมขาทั้งคู่นะครับ นะเสริมขาทั้งคู่ขาเป็นขาโซฟาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับอย่างที่บอกรับน้ำหนักดีๆนะไม่ขึ้นสนิม ถามว่าต้องเสริมไหมแล้วแต่การใช้งานนะครับบางท่านก็เสริมแต่รุ่นปกติเขาจะไม่มีขานะแล้วแต่การใช้งานถ้าปกติไม่จำเป็นนะครับก็ไม่ต้องเสริมก็ได้อ่ะมาดูการตัวนี้1.60 เมตรนะครับหน้ากว้าง1.60 เมตรตัวนี้1.20 เมตร มี2ขนาดนะครับย้ำนะมี2ขนาดนะครับ1.60 เมตรกับ1.20 เมตรงานเราจะเป็นงานสำเร็จรูปนะครับจะเป็น pattern นะแล้วก็ใช้เครื่องจักรผลิตนะครับจะไม่สามารถสั่ง ขนาดพิเศษได้นะครับมี1.6 เมตร 1.20 เมตรมาดูความสวยของหน้า top กัน หน้า top นะครับสวยๆเหมือนหินอ่อนจริงๆเลยนะครับ อันนี้เป็นลายหินอ่อนนะเป็นวัสดุเคลือบนะครับที่เหมือนหินอ่อนจำลองมาเลยถามว่าทนน้ำได้ไหม ทุกครั้งนะครับเพื่อความมั่นใจเราก็จะ test นะครับเนี่ยใส่น้ำลงไป นี่นะครับ ใส่น้ำลงไปเห็นนะครับน้ำจะไม่ซึมเข้าไปเลยนะน้ำกลิ้งด้านบนนะครับได้ทั้งสองรุ่นนะทั้งสองตัวนี้สามารถใส่น้ำได้หมด เดี๋ยวเราจะทิ้งน้ำไว้นะครับทิ้งน้ำไว้บน top กันอ่ะมาดูภายในกันหน้าตานะครับตัวนี้1.20 เมตร ทั้งสองตัวลึกเท่ากันลึก40นะครับแล้วก็สูงจากพื้น80ถ้าเสริมขาเข้าไปก็สูงเกือบ1เมตรนะสูง 90%อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับบานนะจะสีขาวนะครับเป็นลายไม้สีขาวมีกุญแจล็อก2จุดนะ มีกุญแจล็อก2จุดรุ่นเล็กก็จะมีลิ้นชัก1ลิ้นชักนะครับตอนบนเนี่ย1ลิ้นชักด้านในเป็นสีลายไม้สวยๆนะครับ รุ่นนี้บอกเลยนะกำลังลดราคานะครับรุ่นที่ไม่มีขานะ standard 1.20 เมตรเหลือแค่ไม่ถึง 5,000 บาทนะครับ 4,990 เองนะรุ่นแบบนี้ อ่ะนี่มาดูกันนะครับด้านในก็จะมีชั้นปรับนะ มีชั้นปรับให้สามารถปรับได้3ระดับถอดออกได้ด้านในสีลายไม้สวยหมดตรงกลางนะครับมีชั้นปรับขนาดใหญ่ นี่นะ มีชั้นปรับขนาดใหญ่ถอดออกนี่เป็นช่องเบิ่มเลยนะครับปรับได้3ระดับเช่นกันนะตัวชั้นเนี่ยนะครับชั้นวางของปรับได้3ระดับมีกุญแจล็อกให้เสร็จสรรพมีกุญแจสำรองให้1ดอกนะครับกุญแจสำรองมีให้ ถามว่ามีสีอื่นไหมก็มีสีอื่นนะครับแต่ว่าตัว top หินอ่อนเนี่ยเป็นรุ่นล่าสุดละกันแล้วก็จะมีสีที่เป็นสีเข้มๆเป็นสีโอ๊กด้วยนะที่ผมยืนเทียบให้ดูนะ เสริมขาเข้าไปแล้วสูงเลยนะครับ สูงแบบอลังการเลยนะเสริมขาแต่ถ้าไม่เสริมขาก็ เป็นรุ่น standard นะครับ80 เซนก็ยังสูงอยู่ใช้งานได้ปกตินะตัวนี้บางทีลูกค้าจะไปวางพิเศษนะครับต้องการทำความสะอาดต้องการถูพื้นก็สั่งเสริมขาแต่ถ้าจะวางในห้องครัวห้องใช้งานห้องนอนนะครับก็ไม่ต้องเสริมก็ได้ก็วางเรียบไปเลยอ่ะเมตร 20สวยๆมาดูเมตร 60กัน เมตร 60ก็เหมือนกันนะครับน้ำเนิ้มนี่โดนได้นะอย่างที่บอกนะจะได้หมดปัญหาไปนะครับเนี่ยยังกลิ้งอยู่เลยนะไม่ซึมเข้าไปเลยนะครับ มีลิ้นชัก2ลิ้นชักรุ่นเมตร 60ใครมีพื้นที่ก็แนะนำเล่นเมตร 60ได้นะครับใหญ่หน่อยด้านในสีลายไม้นะลิ้นชัก2ลิ้นชักนะครับคู่ด้านบนมีบานเปิด2บานคู่ฝั่งนี้ ตอนนี้ผมเอาชั้นปรับชั้นวางของออกนะครับจะได้เห็นนะโอ้ช่องเบิ่มเลยนะและสวยหมดนะครับทั้งบนข้างล่างนี่สวยหมด แล้วตรงนี้ก็มีช่องวางของอีกหนึ่งช่องใหญ่ๆนะ เนี่ยนะครับเดี๋ยวกล้องแผ่นให้ดูมี2ช่องใหญ่ๆเลย นี่นะครับอลังการตอนรอแผ่นออกแล้วดูนะครับโอ้โหแบบเนี่ยเป็นช่องเบิ่มเลยนะเนี่ยผมนั่งเทียบให้ดู ใส่ของใหญ่ๆนะครับเอาพวกแบบทิชชู่แพ็คใหญ่ๆนะน้ำแพ็คใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปเก็บปุ๊บเนี่ยได้เลยแถมมีกุญแจล็อกมีอะไรให้ด้วยนะครับแล้วก็ชั้นวางของเนี่ยปรับขึ้นลงได้นะหลายท่านถามว่ามันสูงเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เราปรับได้นะปรับได้3ระดับปรับได้เป็น 10%นะ ถ้ากรณีใส่ของใหญ่ๆก็เอาออกได้เลย นี่นะครับหน้าบานสีขาวสวยๆแบบนี้นี่มีกุญแจล็อกเช่นเดียวกันเมตร 60ในไลฟ์มีคำถามถามได้นะครับ ถ้าดูย้อนหลังดูอะไรเนี่ยเดี๋ยวถามกลับเข้ามาได้ราคากำลังโปรโมชั่นทั้ง2ตัวบอกงี้เลยโปรโมชั่น2ตัวใครเอา1ตัวเสริมขาก็ทักเข้ามา1ตัวไม่เสริมขาก็ทักเข้ามาแล้วแต่นะครับ วันนี้ก็จะสั้นๆไลฟ์กันสั้นๆนะครับให้ดูกันสวยๆอีกทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวกล้องก็ จับให้ดูสวยๆแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะหน้า top เนี่ยหน้า top แบบสวยสมจริงเลยเนี่ยนะ ลายแบบโหหินอ่อนธรรมชาติสวยๆนี่น้ำยังไม่ได้เช็ดออกนะครับ ไม่ซึมเข้าไปนะกลิ้งอยู่เนี่ย สีขาวอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมปัดๆให้ดูเนี่ย นี่นะครับน้ำยังดูโอเคสวยงามแข็งแรงไหมแข็งแรงรุ่นนี้ใช้ไม้นะครับเป็น particle ชนิดยางพาราอัดหนักตึบเลยตัวหนึ่งนี่หนัก60กว่าโลนะครับตัวนี้60กว่ากิโลตัวนี้ก็มี40กว่ากิโลหนักหนักไม้ตันๆ top หนาๆนะครับโครงสร้างแข็งแรงหมดปัญหานะครับ วันนี้ก็จะลาไปแค่นี้ใครสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox สอบถามเข้ามาได้ตลอดตัวนี้กำลังโปรโมชั่นอยู่แต่ขอเวลาแป๊บนึงนะอย่าย้อนกลับไปดูนานมากนะราคาจะเปลี่ยนแปลงได้โอเควันนี้ผมอ่ำนะครับ BL Decoration Group ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ